บ
ให้เว้าน้ำแน่จ้า
โอ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วมาเอาแนวมันไว้มาเอาในมันไปวานมาเอาแนวเป็นตายานไปไว้ทลายผีแน่เด้อค่ะ
อีแอน
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่มานั่งเป็นแรงใจเข้ามาเบิงเป็นแรงใจจำบึงใช่ได้ไหมไม่จากใจเกิดลอยว่านาบอยเพื่อนได้เอามาปั้นจักเอาฉันไปหยังดอกออกจากว่องเก่าแล้วอยู่จนแขวบ่มีว่องระเบียบตะกี้ไผกับมักฉันหลายบึงใช้ขายความสวยเท่าบ่เป็นดอกเด้อจ้าถูกจ้า
จ้า โอ้ย
ปาด
ขนาดเท่าว่าเป็นเนาะ
อัน
บัดดีปู
โอ
ครับสวัสดีครั้บ
ย
อัน ตาฉันนี่มันถึงนะคะ
ถึงแนวไหน
หูเลยว่าตั้งเพียกมาเกิดอยู่ในโดงน่ะ
เลยลูก
พ่อ
โอ้โหนี่ลูกสะใภ้นะเนี่ย
โอ้ย อย่ามาพร
หูบอเดี๋ยวนี้วาสนาหน้าโลงประสงค์หาแต่กาอ่อนกาแกมีบ่แพ้ดำได้กับบ่เขียวตัวจ้า
ครับ
เข้าใจปะ
น้องนี่นะน้องนี่นะตีนะหนูนี่นะ
โอ้ยอย่ามาน้องเถอะ
เปรียบคือกันกับต้นเสี่ยวเขียวงูบ่เคยใจแต่พัดเป็นภูมิไม่เครือที่เกี่ยวกับบ่มีแต่เป็นบ้างเบื้องกวางปูป่าบ่ลอยลองแต่พัดเป็นบวกน้ำซิ่วกุ้งบ่ลองลอย
เกซี
จ้า
เอาผ้าน้องมากเบ้าพญาเกี่ยวผู้สาวเบิ่งกันนาสนะ
โอ้
มานี่แม่สิสอน
เอา
เบ้าน้ำก้นเจซีน้องมาก
ครับ
ว่าน้ำกลแม่เด้อย้ายไปทางหน้า
ครับผม ครับ
โอ้น้อผู้สาวเอ้ย
โอ้น้อผู้สาวเอ้ย
เจ้าผู้สีตัวยรวย
เจ้าผู้สีตุยรวย เอาหัวอย่างเลย
เอาอร่อยอย่าง
เออ
คันล่องว่าสวยรวยมึงก็ต่อไปว่าหนามาคือหีคุ้ยมึงก็ว่าไปเลย ว่า กูจักสิได้ตอบ
เอาไหมเดี๋ยว ซีผ้าน้องเบ้าผ้าน้องเบ้า
ว่า ไอ้หัวหน้าบอยผ้าดีกว่ามันจะสิคือ
ลาเอ้ย
ล่ะเอ้ย
เจ้าผู้อูทู่นา
เจ้าผู้อู่ทู่นา
น้ำหมาเป็นตะเบ้ายาก
หน้าหมาเป็นตะเบายาก
แล้วละเตียห่อร่องละเตีย
บอเอาอีก
เฮ้ยจะเป็น ปากหวานน้องว่าแม่พี่
เออ
ขั้นเจ้าอยากมือนี่
ขั้นเจ้าอยากมือนี่
ให้ทางน้องนั่นนอนลงเด้อ
ให้ทางน้องน้องเรื่องเลย
บ่ต้องนอนก็ได้ดอกค่ะละคุณพี่ขา
ว่าจากไหนครับ
ตีหยังข่อยตีหยังเจ้าว่าสิมาตีว่าบาข่อยนี่มีสองอันเจ้าก็มีคือกันมันบ่พอสามบา
ครับ
แล้วสิตีตายหาเห็ดอีหยังนอกคนเรื่องตีสนาข่อยมุ่นละคือหีควายตู้ ย่ามันแตกหมูอยู่ละทองพางคือพามตีว่าข่อยบ่งามในอีบาเรียวหิ้วหีนั่งย่องยอดลงของตีนี่ก็ธรรมดาหรือตีว่าแข้งว่าขาข่อยนี่งอข่อยงอกย่ามข่อยเดินคอกยอกข่อยแห้มกว่าขาดีพี่ขา
ว่าจากไหนครับ
หรือตีว่าโตข่อยพี่นี่อุ้มตุ้มอามตามย่ามข่อยใจเสียยามเจ้าที่หลงว่าเมียจอมพ้นพุ่นใดเหลือเบิ้งเจ้าเน่ งามขากับขนข้างเข้ามีหนวดมีหนวดละจ้องไว้ถาปากขวดที่กองเหล่าตาโท
บ้า
ตาโทตัดเข้ามาสองโอกวินเมามองแมง เว้ย
โอ้
โอ้โห
ฝาแฝดตื้นกันปะนี่ ฝาแฝดตื้นกัน
โอ้โห
จะมาตื่นอย่างพอ
โอ้โห มองด้านหลังผมดำสาวสุดสวย มองผิวด้วยนวลเนียนทั้งเส้นผม มองตูดใหญ่หน้าซอกไซไปนอนดม
งามคืออย่างนี้
ดูหน้านมก็ใหญ่ บักโก
บักกนเมื่อนี้อุตส่าห์เปลี่ยนทรงผมเด้ บางหัวหน้าบอยมาเปลี่ยนทรงผมเป็นแดง
ฮะ กะจางเพราะว่ากูไปจอบเบิ้งมึงเหี่ยวแล้ว
<laughs> ยังอยู่ใส่
ยืนเหี่ยวยุ่งหันกูว่าไม่ค่อนขามาว่
เอ้ยนี่ล่ะ
นั่น
อีซีนะมาหลายอีพี่นี่บ่ได้มาหัวหน้ามากเด้
ฮะ
อยากได้คอยอยากเป็นคู่จิ้น
โอ
อุ้ย
ซีโกะพุเด้
้ ย
มึงจะโวยวายมึงจะโวยวายมันดีแล้วสมัยคู่มือนี่ผู้ยิ่งกับผู้ยิ่งเอากันกับบ่อึดบ่อยาก
เนาะ
คือจังเดี๋ยวนี้แกกูกับไอ้นี่เลย ไอ้มาก ไอ้มาก เว้ากันเป็นกันแต่คันข่อยกับเจ้าได้กันสมมุติเนาะ
ครับ โอ้สมมติครับ
ถ้าเทียข่อยกับเจ้าได้กันนี่
ครับผม
บ่ต้องน้อยใจเด้อคันบ่มีลูกเฮาก็ไปเอาหมามาเลี้ยงเป็นลูกก็ได้
โอ้ยอีหล่า
ฮะ
หมาสิได้ใหญ่บ่ล่ะใครเอามาเลี้ยงนั่น
เอาจังซี่สา
แต่ว่าเอาหมาผูมาเลี้ยงเด้จ้าปู
อย่าเอาหมามาเลี้ยงเถอะ
เอาหยังปู
เอางูเหลี่ยมตัวอันตัวขาวๆได้ไหม
มันมีหมาตัวหนึ่งอยู่เสียมาให้เลี้ยง
ตัวผู้หรือตัวแม่
โอ้ยมันเป็นหมาเถ่า เถ่าคักคักหมาตัวนี้พออีหลี
ฮะเถ่าก็กูกับมีติ
อุ้ยเถ่าก็เจ้าอีกอายุหน่อยก็เจ้าแต่ว่าเถ่าก็เจ้า
มันเป็นหยังล่ะฮะนี่
จักจะแตกขี่จะแตกเข่าคือเถ่าครั้งนี้แต่เสร็จแล้วพอ
ไม่หยังล่ะค่ะ
เอาเนี่ย
ว้ายอันนี้จังวัฏสังขารา
พุ่น เห็นผัวเก่ามาหลายอย่างหนีสะดาน
อาจารย์
แม่นเลยติ
อันตื่นหยังพอ
ฮะ
ผัวเก่าเลยติ
อุ้ยอย่าว่าถอคันได้ผัวเป็นผู้จังสี่ที ฉันผีผู้ผูดีกว่าค่ะ
ผมก็บ่มั่นใจอยู่เดี๋ยวนี้แต่กี้อยู่น้ำกันไปน้ำกันนั่งรถบัสกับนั่งบอเดียวกันนี่พ่อ
ฮะ
นี่ครับผู้เนี่ย
ว้ายายบึงเสียสละกันมือใดรถมันแง่กันห้าละมือรถห่างแม่นบ่ยายบึงง่อยอยู่ทั้งหัวเบาะให้ยายดอนนอนทั้งล่างพุ่นเด้
โอ้ยปานันติ
อีหลีติทิศ
โอ้ย หาเว้าไปตัวขั้นบ่แมนเขาสิเว้าติเนาะ แมน
ผิดกันก็เลยหนีจากกันอยู่คือใดบุ
เอาตี
พิษมันเป็นหนี้บ่ถึงจักใจได้พอ
ตีไปดิผู้จักไส้
แมนเงิน50 บาทมันอมเลย
โอ้
อันมือนี้
เป็นให้ปานันเนาะ
อีหลาอยากมาหาพอวี่แหม
ครับเป็นไงครับ
อันไอ้บอยเราบ่ได้เอิ้นเด้
ตี
ได้ยินเมื่อคืนได้ยินว่าจะไปวีระพงษ์วีระพงษ์ ตื่นเมื่อเช้ามาอีหลาก็ลักเขาไปอยู่ในตู้รถแหมรถตู้แหม
รถตู้
ครับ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 
ไปนอนอยู่ใต้เบาะปันใดเนาะสิมาเปิดทั้งหอนทั้งเอาจนว่าฮอดเที่ยงแหม
ครับ
มาเปิดขึ้น จังมาเห็นหนู
ระวางไหน
ฮะ
ระวางไหน
มานอนเห็นอย่างอยู่นี่พะนะ
เออเออ
ทีนี้กันนี้ทำไมลงไปทำไมพะนะ
ครับ
ด่าดีดี
แล้วพ่อวางไหนบ้างนี่
อย่าด่าหนูถอหนูได้ยินมาพอพี่นั่นรอมีลูกได้รอ
ครับ ครับ
ให้อีหลาไปน้ำเนอีหลาว่าจังสีลา
โอ้
เดี๋ยววึง
แล้วอยากไปเห็นหน้ามาก
ค่ะ มาหอดหลักกดีตัว
เรื่องเจ้านี่เก็บไว้ซะก่อน
ค่ะเก็บ
ข่อยมีเรื่องสำคัญกว่านั้นข่อยเห็นคนที่อยู่ในหัวใจข่อยแล้ว
เดี๋ ยวพอขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
เออ
ครับ
ขออนุญาตถามแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่ผมเกิดมาเนาะเห็นแต่อยู่ระเบียบโทษต่อพ่อเอ้ย
ว่าเป็นอย่างดอกลูก
ดอกไม้สองดอกนี่คือสิแมนมาแต่ระเบียบเนาะ
บอจ้ายุระเบียบนั่นใต้ดอกกุหลาบ
เอาเสดอกกุหลาบตี
ครับ
พ่อมายุใจเกินร้อยนี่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 
เอาบ่ เป็นอย่างนี่เป็น
หนาทั้งสี่ละ
หนาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
บอยู่บ่เศร้าไปตลาดไปซื้อดอกนี่มาให้หนูแม่พ่อ
นี่นะหาจักซี่นะ
จ้าหนูได้มาแรกก็ถือว่าเป็นมูลเป็นมั่ง
ก็เลยบ่ป่าบ่ถิ่มจักเทีย
บ่ถิ่มจ้าเทียเป็นถือว่าเป็นมรดกเป็นมูล
เอาจังซี่เด้อ
เอาจังไหน
ขันมาฮอดแล้วขันมาฮอดบ้านศิลปินผู้ไทยแล้ว
พ่อ พ่อ พ่อพ่อพ่อกอดอะไรจังสี่พ่อก็คือพ่อดมแก้มหนูแน่
ครับ โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ก็คือว่าเป็นลูกไผ่สั่น
เอาลูกไผ่กะสิเป็นยังย้ำผัวบ่อยู่กะสิปูต้นเนาะ
โอ้ย เออหอมก็หอมซะดอก
พ่อพ่อพ่อ
โอ้
เฮ้ย
เจ้าจะเป็นไก่กินสมพานวัดเด้อ
นี่
โอ้
แต่ว่าอย่ามีน้ำฝากเด้
ย
มีน้ำฝากลูกไผ่
จ้า
หมาก็บ่เอา งูเพียกก็บ่เอา
จ้า
อยากได้อะตูเป็นน้อยๆแม่บ่อยตัวไม่หนังกูเลยตัวน้อยตัวเป็นหนามไม่ล่ะ
เม่นติ
มินตีมินตัวน้อยไหม
เม่นแม่นบ่ครับ
ตัวเฮีย
มินขันเสียวหลานไม่พอเดียวตัวเป็นมินเด้อหล่ะเด้อ
อีหยังก็
มินตัวน้อยเป็นหนามแหม
เมนหน้าตาคือกันกับหนูดิบ่
แม่น ครับพ่อหลาแต่ว่าคือว่าเสี่ยวหมาไม่เลี้ยงว่าเสี่ยวหมามาเฮ็ดลูก
อ๋อจ้าจ้า
พ่อบ่อยากได้หมา
จ้า
งูเพียกพ่อก็บ่อยากได้พ่ออยากได้มินตัวเป็นหนามนั่นแหมไม่เฮ็ดหลานสิเด้
จ้าโอ้ยว่าเป็นหยังดอกพ่อขออย่างเดียวจะเอาเอื้องมาให้ก็แล้วกัน
แม่นบ่เอาสาวสางกันนั่นน่ะหนางหั่ง